ง่ายๆ ยายต๊ะน่ะนะ ไม่มีอะไรยุ่งยาก ยุ่งยาก ยายไม่ทำ อันนี้ก็เอาคลุกกันนี่ ผลไม้นี่ เอาคลุกรวมๆ กันนะ แล้วก็เอามาโรย มืดแล้วดึกแล้วเพื่อนๆ เอ้ย นี่นะคะ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเก็บลูกพรุนอีกเหมือนเดิม จะเก็บไปทำขนมนะคะ เมื่อวานว่าจะทำ ผลสุดท้ายไม่ได้ทำ ฝนตก <laughs> ฝนตก กินเกือบหมดแล้ว นายายเก็บไปไม่เยอะหรอก ได้ไปรวมกับเมื่อวานหน่อย ที่มันเหลือ เพราะว่าเมื่อวานฝนตกก็ได้ไปนิดนึง กินเกือบหมดแล้ว นู่น อยู่ข้างบนเด้อยายต๊ะ ขอเก็บก่อนเด้อ นู่นนู่น ฝั่งนู่นนู่น เนาะ ที่เหลือก็นี่ แมลงเจาะ ดูดิ ลูกใหญ่ๆ แมลงเจาะนี่ ไม่ใช่แมลงหรอก ผึ้ง มันเริ่มสุกมากแล้ว มันนิ่มมากแล้ว มันหวานไปแล้ว เดี๋ยวยายจะไปเอาแอปเปิลมาใส่ด้วย ให้มันเปรี้ยวๆ หน่อย เก็บใส่กระเป๋า <laughs> ไปหาเอาแอปเปิลด้วย จะไปฝั่งโน้นนะ แกะอยู่ ตะข่ายเต็มเลย ไม่ไป ไอ้ทางโน้นลูกมันใหญ่ๆ โอ้ย นี่นี่นี่ เดี๋ยวเอื้อมไปก่อน เดี๋ยว จะข้ามรั้วไปก่อน นี่ นี่ ดูกิ่งนี้เพื่อนๆ เอ้ย ดูกิ่งนี้ นี่ อันนี้เหมาะสำหรับทำขนม มันเปรี้ยวนะ เขาชอบทำให้มันเปรี้ยวๆ เขาไม่ชอบกินหวาน ขนมหวานแต่เปรี้ยว ยายจะเอาไปรวม ใส่รวมกัน เอาสามลูกพอ อึ๊บ โอ้ย นั่นร่วง ดูเพื่อนๆ โอ้ย โอ้ย คิดถึงกะปิ คิดถึงน้ำพริก ไม่ได้ถือกระปุกกะปิมา อากาศมันไม่ให้ <laughs> อากาศมันหนาวเพื่อนๆ ฝนตก นี่อันนี้คือวอลนัทที่มันยังเขียวอยู่นะ ตอนนี้แฟนยายบีบไว้วอลนัทไว้รอแล้วเดี๋ยวยายจะทำใส่วอลนัทด้วย มันออกมันๆเหมือนถั่วเขาเรียกถั่ววอลนัท คล้ายๆถั่วลิสงนะกินเข้าไปเนาะนี่ อันนี้มันยังเขียวอยู่ แต่ที่ยายจะใช้ยายใช้ของปีที่แล้วนะคะ นี่ เนาะ อยากกินอะไร อยากกินกับข้าวเข้าสวนผัก อยากกินเค้กเข้าสวนผลไม้ ไข่ก็เก็บเอานี่จาก ไข่ก็เก็บเอาจาก <laughs> คอก <laughs> เก็บเอาจากเล้าไม่ใช่จากคอกเนาะ มืดมาอีกแล้ว ต่อมาเราก็มาแกะเอาวอลนัทไปทำขนมนะคะ นี่แฟนยายเป็นคนบีบไว้ เนาะ นี่ อันนี้ก็แกะเอาเนื้อมันอย่างนี้นะคะ แกะเอาเนื้อมันแล้วก็ไปปั่นทำเป็นเนื้อขนม Kuchen Mein Kuchen นะ Mein Schatz will Kuchen oder แฟนยายแกะไว้เดี๋ยวยายขอแกะก่อนเด้อ นี่ได้แล้ว แล้วก็มาแกะใหม่เอาแค่นี้แหละไปปั่น ทีนี้ทำการ หั่น ผลไม้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปปั่น ไอ้นั่น อันนี้ยายใส่ผสมเข้าไป จริงๆจะทำแค่ไอ้พรุนนั่นแหละ แต่ว่าพรุนมันไม่เปรี้ยว มันสุกมากแล้ว ต้องทำตอนนั้นน่ะ ตอนที่ยายไปชิมวันก่อนน่ะนะ ตอนนั้นน่ะ กำลังดีเลย อันนี้ มันสุกมากแล้ว มันสุกงอมแล้ว ก็เลยเอาแอปเปิลมาใส่เสริม ไม่เป็นไร แอปเปิลนี่ก็ ยังไม่สุกนะคะ เมล็ดยังขาวอยู่เลย แอปเปิลมันเปรี้ยว มันก็เข้ากันทีนี้ ต้องขนาดนี้ทำกำลังอร่อยนี่ ยังแข็งๆอยู่ มันอมเปรี้ยว อันนั้นมันพวกนั้นมันนิ่มแล้วมันหวาน นี่ได้แล้วไปทีนี้ ไปปั่นแป้งกันปั่นวอลนัท ชุดนี้ยายจะทำแบบใหม่นะคะ ไม่ใส่ ปกติยายปั่นเสร็จแล้วยายก็จะใส่แป้งลงไปเลย อันนี้ใส่แป้งต่างหากนะคะ เพราะว่ายายจะเอาแป้งไว้โรยหน้านะคะ นี่นะคะ เทไว้ก่อนแล้วค่อยผสมทีหลัง นี่นะคะ นี่ก็จะใส่เนยลงไป เนยเอาไปละลายน้ำร้อน เอ้ย เอาไปอุ่นหน่อยนึง มันแข็งเนาะ เนยจืดนี่แหละเพื่อนๆ โอ้ย เสียดายเด้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยคลุกกับวอลนัท ปั่นเนยกับน้ำตาลนะคะ เนยกับน้ำตาลได้แล้วก็ใส่ไข่ลงไป 2 ฟอง เสร็จแล้วก็จะใส่แป้งนะคะ นี่เนาะ นี่ใส่แป้งลงไป แป้งกับผงฟูนิดนึงนะคะ ผงฟู 1 ช้อนชา แป้งประมาณ 3 ขีดนะคะ ประมาณกะเอานี่ ยายกะเอาในนี้ เนยประมาณ 2 ขีด ใส่น้ำตาลวานิลาไปห่อหนึ่ง แล้วก็เกลือไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ปั่น นี่นะคะ ยายจะแบ่งแป้งครึ่งหนึ่งมาผสมกับตัวนี้ วอลนัท แล้วอีกครึ่งหนึ่งเอาไว้โรยหน้าข้างบนนะคะ ไม่มีสูตร คิดเอาเอง มั่วๆ ใช้ของที่มีในสวนในบ้านของเรานั่นแหละเนาะ ยายก็เอามาคลุกกับอันเนี้ยวอลนัท มันก็อร่อยอยู่แล้วแหละ วอลนัทนี่ โอ้ย อันนี้ใช้มือล้างแล้วเด้อ ไม่ใส่ไม่โซหรอกถุงมือ เพราะว่าเราต้องปิดโทรศัพท์นะเพื่อนๆ มันลำบาก เอาแบบนี้แหละ ทำกินเองนะเพื่อนๆเนาะ เอาอะไรมากมาย ได้แล้วเราก็ทำขอบขึ้นหน่อยนึงนะคะ เพื่อที่เราจะไปวางผลไม้วาง ง่ายๆ เยต้าน่ะนะ ไม่มีอะไรยุ่งยาก ยุ่งยาก ยายไม่ทำ อันนี้ก็เอาคลุกกันนี่ ผลไม้นี่ เอาคลุกรวมๆกันนะ แล้วก็เอามาโรย ไม่มีใครทำหรอกแบบนี้ เขาทำลูกพรุนก็ลูกพรุน แอปเปิ้ลก็แอปเปิ้ล แต่ยายต๊ะแหวกแนว <laughs> ลูกพรุนก็ลูกพรุน แอปเปิ้ลก็แอปเปิ้ล ยายต๊ะแหวกแนวนะคะ แป้งที่เหลือเราก็มาบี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 ใส่นะคะ บางคนเขาก็ใส่น้ำตาลเล็กๆ อะไรนะ น้ำตาลอะไรนะ เรียกไม่ถูก โรยโรยข้างบน ยายไม่เอา มีแค่ไหนก็ใส่แค่นั้น เรียบร้อย เอาไปอบนะคะ ทีนี้ ในระหว่างที่อบเราก็มาล้างเครื่องกันนะคะ แบบยายไม่มีใครเขาทำให้ดูหรอก <laughs> เขาทำเค้กเขาก็บอก อันนี้เท่าโน้น อันนี้เท่านี้ ทำช่วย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 ค่ะตอน แต่ยายไม่ได้แจกสูตรเนาะ ยายมาให้ความสนุกความเพลิดเพลิน ใช้ตามชีวิตสไตล์ยายต๊ะเนาะ ไม่ได้มาแจกสูตร ไม่ได้มาแบ่งปันความรู้ แบ่งปันการใช้ชีวิตแบบพอเพียงแล้วกันนะเพื่อนๆ แบ่งกันการใช้ชีวิตแบบพอเพียงแล้วกัน ล้างอันนี้เสร็จก็ เค้กก็น่าจะใกล้จะได้แล้วเนาะ อบสักครึ่งชั่วโมง 30 นาที เดี๋ยวพาไปดูนะคะ เดี๋ยวขอล้างเสร็จก่อนเด้อ เสร็จเรียบร้อย นี่ มาดูกันนะคะ นี่ ยายขอตัดก่อนเด้อ มืดแล้วดึกแล้วเพื่อนๆ เอ้ย นี่นะคะ วันนี้กินกับวิปปิ้งครีมนะคะ แทนแทน น่ากินไหม ไปเสิร์ฟพี่หมื่นรอบดึก <laughs> แค่นี้แหละ คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะเพื่อนๆ